ข่าววงในจากในวัง ในหลวงจะเสด็จพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ในวันที่ 1 เมษายน 2564 นี้ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพร้อมเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี โดยการนี้จะเสด็จเป็นการส่วนพระองค์ไปยังจังหวัดสุพรรณบุรี ในวันที่ 1 เมษายน 2564 ข่าวการเสด็จพระราชดำเนินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุพรรณบุรี ยืนยันข่าวการเสด็จพระราชดำเนินส่วนพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเจ้าคุณพระสินีนาฏ โดยพระองค์จะเสด็จไปยังสำนักสหปฏิบัติ สาขาอำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี ในวันที่ 1 เมษายน 2564 นี้ ข่าววงในบอกมาว่า ยังไม่แน่ชัดว่าจะอนุญาตให้มีการเข้าเฝ้ารับเสด็จของประชาชนหรือไม่ รอติดตามความเคลื่อนไหวจากในวังอีกครั้งนะคะ ว่าจะอนุญาตเปิดให้ประชาชนเข้าเฝ้ารับเสด็จทั้งสองพระองค์หรือไม่